สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาติดตามข่าวสารในข่าวข้ามคืนทางช่อง NEW18 กับผมนพวัฒน์อภิพัฒน์เดชากุลครับในยุค 5G แบบนี้เรื่องราวของข่าวสารในภาคธุรกิจจะมีอะไรน่าติดตามบ้างนั้นไปติดตามชมกันครับ
เริ่มงานแรกกันที่สถาบันพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งชาติมิวเซียมสยามเดินหน้าต่อยอดยกระดับพิพิธภัณฑ์ไทยอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ 4 จัดงาน Museum Thailand Award 2020 เพื่อประกาศผลการคัดเลือกและมอบรางวัลให้กับพิพิธภัณฑ์และแหล่งเรียนรู้ของไทย แบ่งออกเป็น 2 ประเภทหลักได้แก่รางวัลพิพิธภัณฑ์ดีเด่น ประจำปี Museum Thailand Award 2020 และรางวัลพิพิธภัณฑ์ขวัญใจมหาชน Museum Thailand Popular Award 2020 โดยในปีนี้ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากพิพิธภัณฑ์และแหล่งเรียนรู้ที่เข้าร่วมคัดเลือกมากกว่า 100 แห่งทั่วประเทศไทยอีกด้วยล่ะครับไปต่อกันที่สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมจัดพิธีลงนามความร่วมมือระหว่างสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมธนาคารแห่งประเทศจีน Bank of China มอบสิทธิประโยชน์ผู้ประกอบการ SME ที่เป็นสมาชิกของสสว เพื่อเพิ่มโอกาสความสำเร็จในการเจาะตลาดประเทศจีนพร้อมจัดกิจกรรมจับคู่ธุรกิจระหว่างผู้ประกอบการไทยจีนขยายความร่วมมือในทุกๆด้านครับ
วันนี้พาสินค้าจากเราไปให้ถึงเขาได้เร็วขึ้น ก็น่าจะเป็นช่องทางในการขยาย แล้วก็ช่วยแก้ปัญหานะครับผมน่าจะช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของที่บอกว่าวันนี้กำลังซื้อจากต่างชาติยังไม่เข้ามานะครับ ก็ต้องต่อทั้งสองทางเข้าไปหากัน
มาทางด้านของกอระเอ็นเตอร์ไพรส์ร่วมเดินหน้าส่งเสริมเกษตรกรพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้เพื่อเพิ่มพื้นที่เพาะปลูกคลัสเตอร์แปลงนาข้าวหอมมะลิออร์แกนิก 100% เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับข้าวหอมมะลิไทยพร้อมใช้งานวิจัยเพื่อพัฒนาแปรรูปและต่อยอดผลิตภัณฑ์ที่ทำจากข้าวไทยออกสู่ตลาดโลกเพื่อตอบโจทย์และสอดคล้องกับเทรนด์การดูแลสุขภาพของผู้บริโภคในยุคปัจจุบันยกระดับมาตรฐานให้กับเกษตรกรไทยให้สามารถลงมือทำได้อย่างเป็นรูปธรรมเชื่อมั่นว่าจะสามารถพัฒนาและยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรไทยได้อย่างยั่งยืนครับไปต่อกันที่สไตล์ดีและ Trail of Asia จับมือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภาคกลางจัดทริปดีๆเพื่อเสริมสิริมงคลและกระตุ้นเศรษฐกิจในเมืองรองภาคกลางโดยทริปนำร่องเป็นจังหวัดสุพรรณบุรีอ่างทองในทีมเที่ยวเสริมชะตาสักการะพระเกจิมีรายละเอียดอะไรไปฟังพร้อมๆกันครับ
การท่องเที่ยวก็คาดหวังว่าอยากให้ทุกท่านเดินทางท่องเที่ยวนะครับ อยากให้ท่านมาจับจ่ายใช้สอย แล้วก็มาเดินทางมาดูมาหาความสุขใส่ตัว เราก็อยากขอเชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวชมมาเที่ยวไหว้พระสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดสุพรรณบุรีและอ่างทองนะครับ
อีกหนึ่งงานดีๆเอาใจคนรักสวยรักงามกับ Face Body Clinic โดยนายแพทย์ทีว่องวุฒิกำจรกับการเผยเคล็ดลับการแก้ไขรูปตาด้วยนวัตกรรมเฉพาะที่ให้ผลเหลือเชื่อจะเป็นนวัตกรรมอะไรนั้นไปฟังพร้อมๆกันครับ
Scarlet T เนี่ยก็คือจะเป็นเทคนิคเฉพาะนะครับที่ผมคิดค้นขึ้นนะ แล้วก็ซึ่งการผ่าตัดเนี้ยนะครับจะเป็นการผ่าตัดที่ทำให้แผลน้อยยุบไวแล้วก็อยู่นานด้วยนะครับก็คือจริงๆการผ่าตัดเนี่ยนะครับ คือตาเนี่ยที่สวยเนาะนะครับมันต้องมีดวงตาที่สวยนะครับด้วยตัวของมันเองด้วยนะครับและ ตาที่สวยเมื่ออยู่บนใบหน้าของเราด้วยนะครับคือมันจะต้องดูให้สอดรับกันนะครับก็คือต้องดูให้มันกลมกลืนกันกับเข้ากับใบหน้าเนาะนะครับจะทำให้ได้ตาและใบหน้าที่สวยที่สุดนะครับ
โดยนายแพทย์ทีว่องวุฒิกำจรยังเผยเคล็ดลับดีๆในเทคนิคศัลยกรรมยกคิ้ว Scarlett T นวัตกรรมแก้ไขหนังตาตกอีกด้วย จะเป็นอย่างไรไปฟังพร้อมๆกันครับ
ก็คือปกติเนี่ยการยกคิ้วเนี่ยนะครับมันมีการผ่าตัดได้หลายวิธีนะครับ หมอขอแบ่งคร่าวๆก่อนว่า เราจะผ่าตัดยกคิ้วอย่างเดียวนะครับหรือว่ายกทั้งคิ้วทั้งหน้าผากก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับปัญหาเนาะถ้าคนที่มีปัญหาคิ้วตกแล้วก็ยกคิ้วอย่างเดียวนะครับส่วนคนที่มีปัญหาทั้งคิ้วทั้งหน้าผากตกแล้วเราก็ยกทั้งหน้าคิ้วทั้งหน้าผากด้วยนะครับก็จะใช้วิธีเทคนิคเฉพาะนะครับที่จะทำให้แผลน้อยแล้วก็ยุบไวนะครับแผลไม่ค่อยเห็น
ปิดท้ายกันที่บริษัทมีเดีย EFF จำกัดได้จับมือกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและเทศบาลนครสวรรค์ครับในงานนครสวรรค์ชิคอินปากน้ำโพในวันที่ 12-13 กันยายน 2563 ที่ผ่านมาณภาษาจังหวัดนครสวรรค์สัญลักษณ์ต้นแม่น้ำเจ้าพระยาที่กำลังจะเป็นจุดเช็คอินชมวิวสุดชิลแห่งใหม่ของปากน้ำโพภายในงานก็ได้มีการเล่นเกมแจกของรางวัลต่างๆมากมายใครพลาดต้องรอปีหน้าแล้วล่ะครับ
และนี่คือเรื่องราวของข่าวสารในภาคธุรกิจนะครับเรียกว่ายังมีการขับเคลื่อนกันอยู่ในยุค 5G แบบนี้ครับกลับมาติดตามข่าวสารกันได้ใหม่ในข่าวข้ามคืนทางช่อง NEW18 ทุกคืนวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 23:55 น.วันนี้ผมนพวัฒน์อภิพัฒน์เดชากุลพร้อมทีมข่าวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ